<laughs> จุ่มโจรสลัดหนวดดำเอากระปั้นกูไปแดกซะเถอะ กาแล็กซี่ อิมแพคเฮ้ย เฮ้ย นี่สินะที่เขาเรียกว่ามุนอุ้ยปุย เฮ้ยฝีมือเฮาตกตัวนี่
เฮ้ยบักเฒ่าเอ้ย
แม่นแล้วกูเท่ากูเท่าอีหลีเฮ้ย
เฮ้ยเดี๋ยวเถอะมึงบักเฒ่าหัวงอกบักเฒ่าหัวงอก